สวัสดีเพื่อนชาวเกนชินทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ M-zard Studios นะครับ ก็ในหัวข้อในวันนี้จะมาทำการพูดถึงตู้อาวุธที่มาพร้อมกับตัวละครการอยู่นะครับผม นั่นคือตู้อาวุธที่มีพร้อม Amos แล้วก็ Skyward Pride นะครับผม ก็เคยทำไปแล้วว่าตัวละครการอยู่เนี่ยน่าเปิดหรือไม่ แล้วก็มีกลุ่มดาวดีนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็เลยอยากมาทำตัวของตู้อาวุธดูนะครับว่ามันน่าเปิดหาหรือเปล่า หรือว่าจะเปิดหาอะไรดีนะครับผม ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าตู้อาวุธเนี่ยเป็นตู้ที่แบบใช้เงินค่อนข้างที่จะมากกว่าหรือเท่ากับการเปิดหาตัวละคร ซี หก เลยนะครับ ถ้าจะทำอาวุธ ห้า ดาวขัด ห้า เนี่ย แต่ข้อดีของมันก็คือมันน่าจะวนกลับมาเร็วนะครับผม เพราะงั้นไม่จำเป็นที่ต้องรีบหาก็ได้ถ้าไม่มีงบนะครับ หรือบางทีอ่ะไอ้ตู้อาวุธเนี่ยก็เป็นตู้ที่เข้าถึงค่อนข้างยากนะสำหรับใครที่ที่เล่นสายฟรีหรือว่าสายงบน้อยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เป็นสายฟรีเนี่ยหรือว่าสายงบน้อยก็จะไปเปิดตู้ตัวละครกันหมดนะครับผม มันก็เป็นเรื่องแน่นอนเยอะแหละถ้าไม่มีตัวละครอาวุธที่ได้มามันก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะ เพราะงั้นถ้าใครเป็นสายงบน้อยสายฟรีเนี่ยเน้นตู้ตัวละครมากกว่าตู้อาวุธนะครับ ถ้าดูคลิปนี้ก็เอาดูว่าเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ ไม่ก็ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับผม ในตู้อาวุธนี้ก็จะมีอาวุธ ห้า ดาวอยู่ สอง ชิ้นนะครับผมนั่นก็คือ Amos bow แล้วก็ Skyward Pride นะครับ แล้วก็อาวุธ สี่ ดาวที่มี sacrificial sword Favonius Warbow Eye of Protection dragon bane แล้วก็ the Bell นะครับผมที่เป็นอาวุธ สี่ ดาว แล้วก็ทีนี้ก็จะแบ่งเป็น สอง part ใหญ่ๆนะครับผมนั่นก็คือเซตของอาวุธ ห้า ดาว แล้วก็เซตของอาวุธ สี่ ดาวนะครับผมอาวุธพวกนี้ผมก็มีคลิปรีวิวแล้วนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะว่าความสามารถของแต่ละอันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับยกเว้นอาวุธที่เป็นสื่อเวทนะอันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวเอาไว้มาลงทีหลังแล้วกัน ก็มาเริ่มจากอาวุธ ห้า ดาวชิ้นแรกกันก่อนเลยที่เป็น Amos bow นะครับผมเป็นอาวุธที่หลายๆคนเนี่ยถ้ามีการอยู่เนี่ยก็ต้องอยากมีธนูอันนี้นะครับผมเพราะว่าการเล่นการอยู่กับธนูอันนี้จะทำให้สร้างความเสียหายได้แบบรุนแรงแบบมากๆเลยนะครับผมยิ่งปลดดาวเยอะนี่การอยู่ถึง artifact มันจะไม่ได้โหดอะไรมากก็ยังสามารถทำ damage ได้ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ได้เลยนะครับก็เป็นอาวุธที่หลายคนเนี่ยจับต้องตามองนะครับรวมถึงผมด้วยก็เคยมีคลิปเปิดอาวุธแล้วแหละซึ่งมันก็ไม่ได้อะไรเลย เป็นอาวุธที่ดีนะครับผมถ้าใครมีงบเนี่ยมีตัวละครกันอยู่เนี่ยก็ลองเปิดดูนะครับเอาแค่ Amos ขัดหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับผม ต่อมาที่ตัวดาบของ Skyward Pride นะครับผมดาบชิ้นนี้ก็เป็นดาบที่ค่อนข้างดีนะครับผมแต่อาจจะมาผิดตู้ไปนิดนึงนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาต้องการ Amos bow เพื่อไปเล่นกับกลางอยู่นะครับผมโดยดาบตัวนี้เหมือนมามาขัด raid โดยเฉพาะเลยนะครับผมก็ทำให้หลายคนที่ได้ดาบนี้ไปค่อนข้างที่จะหัวร้อนนะแต่ผมจะมองเป็นกลางๆแล้วกัน ก็ดาบเล่มนี้มันเหมาะสำหรับตัวละครที่ต้องการ ulti บ่อยๆนะครับผมยิ่ง ulti บ่อยดาบเล่มนี้ก็จะสามารถทำความเสียหายได้บ่อยขึ้นนะครับผมเพราะว่าหลังจากเราใช้ ulti เนี่ยมันจะสร้างคลื่นอะไรนะคลื่นมีดสุญญากาศนะครับผมแปดครั้งซึ่ง damage มันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วยนะครับก็เป็นดาบที่ดีนะผมประโยชน์นี้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับแต่ว่าเผอิญมาผิดตู้ผิดเวลาไปหน่อยก็เลยโดนบ่นเยอะนะครับแถมพวก raid เนี่ยคือหลายคนเขาได้ดาบมากกว่าได้ Amos ไงก็เลยยิ่งหัวร้อนเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะครับดูว่ามีตัวละครดาบใหญ่ที่อยากใช้หรือเปล่านะครับผมแนะนำก็ที่ผมใช้คือก็จะเป็นซินหยานนะครับผมที่ใช้ดาบนี้ได้ค่อนข้างดีเลย ต่อมาที่อาวุธ สี่ ดาวนะครับผมที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัวของดาบ sacrificial sword กับ Favonius Warbow นะครับผมโดยในตัวของดาบเนี่ยเป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสำหรับตัวละครสาย support นะครับผมเพราะว่ามันจะทำการรี cooldown skill E ให้ทันทีเลยนะครับเมื่อเราทำการโจมตีด้วย skill E ยิ่งถ้าขัด ห้า เนี่ยโอกาสติดมันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมก็คือแบบว่าโอกาสแทบจะติดทันทีเลยแถม cooldown ยังแค่ สิบหก วิด้วยนะครับผมตัวละคร support อย่างฉีฉีหรือว่าซิงชิวเนี่ยใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย เพราะว่าฉีฉีเนี่ยเราแค่เปิด skill E ให้มันโจมตีแป๊บหนึ่งพอ skill มัน cooldown เราก็เปลี่ยนตัวละครได้แล้วนะครับผมถ้าลูกแก้วของฉีฉีหมดเมื่อไหร่เราก็ค่อยเปลี่ยนตัวกลับมาเป็นฉีฉีแล้วก็กด skill ต่อได้ทันทีเลย และถ้าจะจังหวะดีๆเนี่ยตัวของดาบก็จะรี cooldown ด้วยนะครับผมทำให้สามารถกด skill E ได้ค่อนข้างที่จะตลอดเวลาเลยครับสำหรับตัวละครฉีฉีเนาะชิงชิวนี่ก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่จะเป็นเรื่องของการทำ damage นิดนึงมากกว่านะมากกว่าฉีฉีที่เป็นแนว support heal นะครับก็ดาบเล่มนี้ผมแนะนำให้หานะครับถ้าใครอยากเปิดตู้เนี้ยหาแค่อาวุธสี่ดาวเนี่ยคือถ้าจะเอา sacrificial sword เนี่ยแนะนำให้หาเลยนะครับผมเป็นดาบที่ดีจริงๆ ควรมีติด ไอ ดี ไว้นะครับต่อมาที่ตัวของธนู Favonius Warbow นะครับก็ธนูนี้ถ้าเพื่อนๆมีการอยู่แต่ไม่ได้มีงบสามารถเปิดหา Amos ได้ก็เล็งธนูนี้ได้นะครับผมเพราะว่าธนูเนี้ยจะทำให้ตัวอย่างการอยู่เนี่ยสามารถกด ulti ได้ค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยนะครับผมยิ่งใส่เซตอย่าง Blizzard Slayer เงี้ยมันทำให้อัตราคริค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆทำให้ธนูเนี้ยใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าถ้าใครที่จะเอาตัวละครการอยู่มาเป็น support นะครับผมกด ulti บ่อยๆก็ธนูนี้สามารถใช้ได้นะครับผมส่วนที่เหลือสามอัน The Bell Dragon Bane แล้วก็ Eye of Perception นะครับผมไม่แนะนำให้หานะครับผมเพราะว่าทั้ง สาม ชิ้นนี้คือมันมีเงื่อนไขการใช้ที่ค่อนข้างเยอะไปหน่อยแล้วออฟรองมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่นะถ้าเอาจริงๆอ่ะคือตัวอย่าง Eye of Perception เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแต่ส่วนใหญ่คือคนเขาก็ใช้ The Visit กันมากกว่านะเพราะว่าอันนั้นมันดีกว่านะครับผม ก็ Eye of Perception นี่ก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับพอขัดห้าสักหนึ่งอันเนี่ยก็ที่เหลือเนี่ยได้ซ้ำมาก็เอาไปกินทิ้งได้เลยนะครับผมส่วนตัวของ The Bell นี่คือแบบว่ามันเป็นตัวดาบที่ใช้งานค่อนข้างที่จะยากอ่ะไม่มีตัวละครตัวดาบใหญ่ที่ใช้ค่า เอช พี ในการคิดค่าพลังโจมตีนะครับเพราะงั้น The Bell เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ยากแถม skill เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ cooldown นานมากๆเลยด้วยนะถึงจะขัดห้าแล้วก็ตามคือแบบมัน cooldown นานมากแถมผลของมันอ่ะคืออยู่แค่แป๊บเดียวเองด้วยนะครับเลยเป็นดาบที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ส่วนตัวของ Dragon Bane นะครับก็หอกอันเนี้ยออฟรอมันคือการเพิ่มช่ำธาตุนะครับผมซึ่งตัวละครหอกเราเนี้ยมีแค่สองตัวก็คือเซียงหลิงกับจงหลีนะครับผมซึ่งดูดูแล้วอ่ะมันก็ไม่ค่อยเหมาะสำหรับของตัวละครเนาะยิ่งเซียงหลิงเนี่ยคือไปใช้ Favonius Lance ยังดูดีกว่าเยอะเลยนะครับผมเพราะงั้นเก็บหอกนี้แบบถ้าเปิดมาเก็บไว้ก่อนสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะครับเผื่อในอนาคตมีตัวที่ใช้ได้จริงๆก็ค่อยมาใช้ละกัน คร่าวๆของอาวุธก็จะมีประมาณนี้กันนะครับทีนี้เรามาสรุปท้ายคลิปกันหน่อยดีกว่านะครับผมก็ต้องขอบอกกันเลยว่าถ้าเพื่อนๆเป็นสายฟรีหรือสายงบน้อยก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดตู้อาวุธนะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่ได้อวยตัวละครและอยากมีอาวุธประจำตัวของตัวละครนั้นนะครับให้เก็บงบเนี่ยไปเปิดตู้ตัวอวยดีกว่าหรือว่าตู้ตัวละครตัวอื่นดีกว่านะครับจะคุ้มกว่าเยอะส่วนถ้าใครมีงบค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆมีตัวละครอย่างการอยู่เนี่ยก็แนะนำให้ลองเปิดหา Amos ดูนะครับและจะเห็นได้เลยว่าความแตกต่างของ damage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลยนะครับผมแต่ก็ต้องรับความเสี่ยงด้วยนะครับที่อาจจะเปิดได้อย่าง Skyward Pride นะครับผมเพราะงั้นก็คิดดูดีๆกันว่าจะเปิดดีหรือเปล่านะครับส่วนใครที่มองแค่อาวุธสี่ดาวก็ถ้าใครอยากหา sacrificial sword เนี่ยผมแนะนำให้เปิดตู้นี้นะครับผมเก็บตัวของ sacrificial sword ไว้สักหนึ่งอันก็ยังดีนะครับหรือว่าธนูอย่าง Favonius Warbow นะครับก็เป็นธนูที่ดีเหมือนกันก็ใครมองหาสองอันนี้อยู่ก็แนะนำว่าให้เปิดได้นะครับผมท้ายที่สุดนี้การจะเปิดตู้อาวุธเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเพื่อนๆเองนะครับผมดูว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้อาวุธแบบไหนมีความจำเป็นหรือเปล่าหรือว่าต้องการจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าสุดท้ายยังไงคนที่ต้องเสียตังค์เปิดตู้อาวุธก็คือตัวของเพื่อนๆเองนะครับผมจะให้ผมมาบังคับก็คงไม่ได้นะก็ให้คลิปนี้เป็นแค่ตัวช่วยของเพื่อนๆนะครับว่าจะตัดสินใจเปิดอาวุธดีไหมหรือไม่เปิดดีนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตด้วยเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ